สวัสดี Vlog EP 6นะคะ เราเพิ่งมาใช้ชีวิตนะทุกคน วันนี้เรามีเรียนออนไลน์ทั้งวันเลย แล้วก็เพิ่งไปกิน หมูกระทะมานะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดของคนนี้นะคะ
คือตาจะหลับแล้ว
คือ 1:30เพิ่ง ออกมาใช้ชีวิตนะคะ เราไปเจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เรามีเรียน เอ้ย พรุ่งนี้เรามีวาดรูปนอกสถานที่ นั่นก็คือ
ออกทริปพัฒนาดู
ออกทริปไปวาดรูปที่วัดพระธาตุนาดูนะคะทุกคน ตื่นเช้าอีกแล้วพรุ่งนี้ มีแต่งานเช้าเลยอ่ะ สวัสดีเช้าที่สดใสค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปวาดรูปกันที่
พระธาตุนาดูน
เย้ ตอนนี้ก็8 โมงจะ9 โมงแล้วนะคะ ก็รอเช็คชื่อแล้วก็รอขึ้นรถนะคะ คนตอนนี้เหมือนพวกเราเป็นทัวร์จีนมาก
200 กว่า
ๆ200 กว่าคนถล่มนะคะ อากาศต่อแถวเอาเบรก
ครับทุกคน
มหากาพย์แย่งที่นั่งกัน โอ้ยโอ้ย ไป โอ้ย ว้าว เรามาคนแรกๆเลย ว้าว ได้ที่นั่งแล้วนะทุกคน นี่ก็คือเบรกของเรานะคะทุกคน นี่แซนด์วิชแซนชาย และมหากาพย์ตอนนี้นะคะทุกคน ไม่มีที่นั่งยืนกันฉ่ำเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดโพธารามแล้วนะคะทุกคนก็คือระหว่างทางก็คือตุย หลับแบบ คอเคล็ดอะ
ก็ขั้นไหนนะ
ตอนนี้เราก็จบจากเพิ่งวาดรูปเสร็จนะคะ เรากำลังกลับ แล้วเราก็จะไปต่อกันที่วัดพระธาตุนาดูน
สวยมาก
ตอนนี้เราก็ถึงพระธาตุนาดูนแล้วนะคะทุกคนคือแดดร้อนมากนี่นะคะ คือแดดแรงเกินคุณนะ ทุกคนตอนนี้คือเรามาอยู่ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าติดแต่
รู้สึกได้บุญมากไหม
ร้อนมากทุกคน
ร้อนมาก
คือจะตุยแล้วอ่ะคุณนะ ใครว่ามาวัดแล้วเย็นไม่ค่ะร้อน หลังจากที่เราไหว้พระธาตุนาดูนเสร็จแล้วค่ะทุกคนเราก็กำลังจะ กลับมอกัน รีวิวหน่อย
ปังสุดๆพระธาตุสวยมากครับทุกคนแต่ร้อนนิดนึง
ไม่นิดนะ โอ้ ตอนนี้รถเราก็คือผู้ประสบภัยสุดๆน้ำท่วมข้างหลัง พึ่งเข้ามาในรถ แล้วก็ตกหลุมทีก็คือผิด ตอนนี้เราก็มาถึงมอกันแล้วนะคะทุกคนเรามาแวะเติมพลัง ก่อนที่เราจะไปซ้อมสโม ไหวไหมคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ซ้อมสโมแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปวิ่งกันก่อนแล้วก็ซ้อมประมาณกี่ชั่วโมง
200 ชั่วโมง
<laughs> 1 ชั่วโมงแล้วเราก็จะไปทำ จัดซุ้มกันนะคะเตรียมของจัดซุ้มวันรับน้อง
แล้ววันนี้ใส่เสื้อไหมพรมมา
สโม สวัสดีตอนบ่ายค่ะทุกคนวันนี้เรามีเรียนบ่ายนะคะแค่วิชาเดียว ก็คือสายแล้ว บ่ายโมงกว่าแล้วยังไม่ถึงห้องเลย ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังมาเคลียร์เอกสารเงินล้านนะคะเพื่อยังชีพของเราต่อไป ก็คือสรวนมากเพราะว่าใกล้ถึงเวลากำหนดส่งแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีงานเช้าอีกแล้วตอนนี้เป็นเวลา ตี 5จะ6 โมงนะคะคือ วันนี้เราจะไปทำกิจกรรมไหว้ครูนะคะของมหาลัยนี่แหละค่ะชีวิตของสโมงานเช้าฉ่ำนี่ชุดพิธีการ หนูขยับตัวไม่ได้เลย ตอนนี้เราก็ไหว้ครูเสร็จแล้วนะคะทุกคนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวขอไปนอนก่อนนะคะเดี๋ยวสวัสดีตอนเท่าไหร่นะกี่โมงละ
เที่ยงสวัสดีตอนเที่ยง
สวัสดีตอนเที่ยงนะคะทุกคนวันนี้เรามาทำหน้าที่กู้ชาติอีกแล้วหน้าที่ที่เราต้องทำคืองานสโมนะคะวันนี้เราจะตั้งเวทีแล้วเราก็จะไป เอาของที่วัด
วันนี้เราอยู่กับสมุทรทั้งวัน
ใช่วันนี้เราจะอยู่สโมทั้งวันนะคะแล้วเราก็มาเติมพลังก่อน เดี๋ยวตอนบ่ายไปเจอกันครับเราจะไปขนของที่วัดค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2แล้วทุกคน เรามาขนของอยู่วัด ร้อนมาก คือแดดพร้อมเผาไหม นี่นะคะทุกคนเราจะมาไปวัดแล้วก็ขนบล็อกแดงกันต่อ ไม่เหนื่อยเลยใครบอกเหนื่อย มืดมาก
อนาคตอย่ามาทำ
ใครที่อยากมาสมัครสโมนะคะ
อย่ามาทำหมายถึงอย่ามาทำสูง
คิดถูกแล้วแหละที่ไม่สมัครอะ
ไม่ สโมดีนะแต่อันนี้สูงเกิน
สวัสดีค่ะทุกคนงานเช้าอีกแล้ว ตอนนี้ก็เรามารับน้องสโมนะคะกิจกรรมก็คือตั้งแต่7 โมงเช้าจนถึงค่ำเลยนะคะทุกคนก็ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระที่ พระพุทธรูปที่คณะก่อนนะคะแล้วเราก็จะไปไหว้ต่อที่ห้องสโมกัน ตอนนี้เราก็ แจกข้าวเที่ยงนะคะทุกคน วาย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  นี่นะคะทุกคน
สายบอก
เราคนบ่าแซ่บบ่อย
แต่บอ
เอาเผ็ด
มันสิเสียจังได๋ซื้อตี5กิน11 โมง
ตัวแม่
ตามภาษาตัวแม่
ผู้คนอดอยาก
ผู้คนอดอยาก
แต่เราไม่อด
แต่เราไม่อด
เพราะว่าเรากินหมดทุกอย่าง
เพราะว่าเรากินหมดทุกอย่าง
เราจึงอย่าอด
เราจึงอย่าอด
ของนิสิตภายในคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของเรานะครับ กินกล้วยจากอุทยานโกสัมพีผู้ทรง เหล่าสัตว์ทั้งหลายต่างโห่ร้องด้วยความดีใจค่ะคุณคะ พญาลิงได้มาอยู่ นายนพรัตน์พรหมน้ำคำ
นายวุฒิชัยพลแก้ว
จะเล่นกีฬา
เล่นกีฬา
ด้วยความทุจริต
และความทุจริต
ข้าได้ค่า
ข้าได้ค่า
กติกาช่างมัน
กติกาช่างมัน
ขอบคุณ
ขอบคุณ ได้แก่ สีชมพู เป็นตัวแทนแล้วก็ป้าย
เดี๋ยวขอให้ท่านอาจารย์ยืนอยู่บน
นี่ก็คือโฉมหน้านางป้ายสีชมพูนะคะ โฉมหน้านางป้ายสีชมพู
ถึงช่วงเวลาสุดจะตื่นเต้นแล้วค่ะคุณขาเหลือเพียงสอง
ได้แก่ สี สี เขียว ขอเรียนเชิญสีเขียวมารับรางวัลด้านหน้าเวทีนะคะ
ซึ่งเรียกได้ว่าพื้นลานอินแปงของเรา
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับงานเย็นนะคะ วันนี้เราแต่งตัวในธีม
นครสวรรค์
จักรวาลนครสวรรค์นะคะอันนี้ก็แต่งตัวเป็นอาร์นะคะชุดนักเรียน ง่ายๆจะจบนี่ กะหรี่เบอร์ตอง ก็หลังจากที่เราเข้างานแล้วนะคะ แล้วก็มากินกับข้าว
โอเคค่ะ ต่อไปจะเป็นการแสดงสองขอเสียงหน่อยค่ะ โอ้ย อยากอายจะคอ ไปให้ลูกมีเมีย
นี้สวยสุด
มีลูกมีเมียแล้วก็จะไปขอศาล ศาลชื่อว่าอะไรนะ
ว้าว ว้าว
เล่าให้ฟังก่อน
ว้าว
คุณชอบไหมคะไม่คะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ เชฟ โอ้26 35หน้าผากโนกโน บวกลบหารคุณคุณคงรู้ดี รักน้องจริง อย่าทิ้งน้องนะ เชฟ
และสำหรับน้องนนท์นพรัตน์คุณค่ะตลอดระยะเวลาการทำงาน1 ปีในฐานะสโมไอดอล2023น้องนนท์ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง
นี่ก็คือโฉมหน้าผู้มงของเรานะคะ เลิศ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 
ศึกษา มาพร้อมทุนสุด
เอาอีกเอาอีก
ล็อกล็อกมงก็ไม่เข้ากับหน้า สายสะพายก็ไม่เข้า
แต่มงเข้ากับหัวจ้ะ
ดูสีมงกับสีหัวสิ เหมือนแมวกาฟิล
การงานก็มาสี การธนาคารพร้อม การธนาคารพร้อม
<laughs>